สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรปานนะครับ จากสถาบันสอนกอล์ฟ Level Up Golf Center นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สนาม Pine Club Driving Range เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาแก้ไขเรื่องของการชิปที่มักจะผิดพลาดบ่อยๆสำหรับนักกอล์ฟในหลาย ๆ ท่านนะครับผมแล้วก็เกิดเป็นความกังวล ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการชิป เล่นลูกสั้นข้างกรีนนะครับแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยก็คือหลังลูกนะครับผมหรืออันที่ 2 ก็คือมีปัญหาเรื่องของแนวไม้ที่ไม่คงเส้นคงวานะครับอาจจะมีอาการ shank หรือ top หรือน็อกหัวลูกเกิดขึ้นได้นะครับผมวันนี้นะครับเรามี trick เล็กๆ น้อยๆซึ่งไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากเลย แล้วก็ท่านนักกอล์ฟสามารถทำได้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราเข้าสนามได้นะครับ เจ้าลูกกอล์ฟกับไม้กอล์ฟที่เราใช้ในการฝึกซ้อมนี่นะครับ มันจะนำมาเป็น drill หรือว่าเครื่องมือได้ดีมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าในความเป็นจริงอะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ เวลาที่ขึ้นไม้กอล์ฟนะครับผมเกิดจากการแกว่งไม้กอล์ฟและตำแหน่งมือและตำแหน่งหน้าอกที่ไม่ตรงกันหรือไม่ connect กันนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลายๆท่านเวลาขึ้นไม้กอล์ฟนะครับ เริ่มจากการเซต พับข้อมือมาก่อนนะครับผมหรือหลาย ๆ ท่านเริ่มจากการดึงแขนออกไปก่อนนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องการเลยคือเราต้องการให้ไม้มือและหน้าอกนะครับ เดินทางเป็นเส้นเดียวกันยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างเราลองจับไม้กอล์ฟนะครับ แล้วก็มาทาบที่อกดูนะครับ แล้วก็จับสั้นๆนะครับ แล้วก็ฝึกการหมุนขึ้น หมุนลง นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ขึ้นและลง เราต้องการ basic ก่อนนะ เรายังไม่ต้องการอะไรที่มันแบบ spin หนักๆ หรือว่า loft หนักๆนะครับผม เราจะเอาแค่ basic อย่างนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะลดข้อผิดพลาดได้ดีเลยนะครับ หลังจากนั้นเรารู้แล้วว่าการเคลื่อนที่เนี่ยครับมันเป็นยังไง ก็คือไม้มือและหน้าอกนะครับ หมุนไปพร้อมกัน ที่สำคัญอีกอันนึงล่ะคืออะไร คือแนวไม้ ซึ่งแนวไม้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งนะครับ ง่ายมาก ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ใช้ sand wedge นะครับ เหมือนเดิมเลย วาง ไว้กับพื้นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ นำลูกกอล์ฟ2ลูกนะครับ มาวางไว้ที่บริเวณปลายไม้ และตรงใบเหล็กนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ช่องตรงกลางเนี่ยครับ เราจะเว้นไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องมีทีปักตรงกลางไว้ด้วย เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งที่เราจะต้องวางเหล็กหรือว่าลูกกอล์ฟมันควรจะตั้งตรงไหนนะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าเวลาเคลื่อนตัวเนี่ยครับ ก็คือใบเหล็กมือและหน้าอกต้องเคลื่อนที่ไปพร้อมกัน แต่หลังจากนั้นเราจะมาดูกันอีกทีว่ามันต้องเคลื่อนที่ในแนวไหน ซึ่งตอนนี้เรามีลูกกอล์ฟอยู่แล้วโอเคนะครับ เรามีไว้เป็น guideline เฉยนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเดินทางเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ แค่เป็น guideline ว่าแนวไม้ขึ้นกับลมควรจะต้องออกมาเป็นเช่นไรนะครับผม โอเค จับไม้ไว้อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง ยืนนะครับ ขึ้น คราวนี้ไอเดียของเราเลยก็คือต้องขึ้นให้ผ่านลูกกอล์ฟด้านขวา ซึ่งก็คืออย่างนี้นะครับผม และลงให้ผ่านลูกกอล์ฟทางด้านซ้ายนะครับ เอา trick เล็กๆง่ายๆอย่างนี้ไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เรามาลองดูซิว่าเป็นไงบ้าง หัดขึ้นขึ้นและลง หัดแกว่งแค่นี้ก่อนเลยนะ ขึ้นและลงนะครับ พยายามทำซ้ำนะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นการเดินทางของเหล็กนะครับ ผ่านลูกกอล์ฟด้านขวาและด้านซ้ายนะครับผมดูอีกทีนะ ผ่านลูกกอล์ฟด้านขวา ขากลับ ผ่านลูกกอล์ฟด้านซ้าย ขวา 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 ซ้ายนะครับผม ให้การเดินทางเนี่ยเกิดขึ้นในเรื่องของการที่ใบเหล็กมือและตัวเนี่ยมัน connect กัน หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มเห็นใบเหล็กแล้วว่ามันผ่านลูกกอล์ฟทางด้านขวา แล้วผ่านลูกกอล์ฟทางด้านซ้าย คราวนี้เราจะเริ่มเอาใบเหล็กมาวางไว้ตรงพื้นละแล้วก็ลองซ้อมสวิงดู เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเลยก็คือไม้กอล์ฟต้องกลับมาโดนพื้นในจุดเดิมที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะครับอ่ะเอาแล้วนะมา พร้อมนะ อันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ตอนผมซ้อมก็โดนเหมือนกันนะครับ โอเค จับไว้เหมือนเดิม ค่อยๆฟืบเริ่มจากช้าๆก่อน ลงมาโดนจุดเดิม และผ่านออกไป ค่อยๆทำช้าๆก่อนนะครับแหวงจุดและผ่าน โอเคทำซ้ำขึ้น ปึ้งโอเค ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความชำนาญ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆฟืบ โอเค เห็นไหมเริ่มดีละขึ้น โอเค คราวนี้พอเราทำซ้ำเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความมั่นใจแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่เรา จะเริ่มรู้สึกเลยคือเวลาเราชิปเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นการหักข้อมือ หรือว่าให้ใบเหล็กมันเดินทางอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการหันตัว แล้วก็เป็นเรื่องของการใช้ร่างกายในการออกแรงด้วย โอเค หลังจากนั้นผมเอาลูกกอล์ฟมาวางไว้แล้วนะ เราจะเริ่มชิปจริงๆแล้วนะ สิ่งที่ต้องการคือมี2เรื่องเลยคือ ใบเหล็ก มือและหน้าอกต้องหันไปพร้อมกัน อย่างที่2ก็คือแนวไม้จะต้องผ่านลูกกอล์ฟลูกหลังและลูกซ้ายนะครับผม โอเค คราวนี้ เวลามันมีลูกกอล์ฟมาจริงๆเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยครับ เกิดข้อผิดพลาดอยู่บ่อยๆ เพราะว่ามัวแต่ไปสนใจที่จะเอาไม้ไปโดนลูก คราวนี้สิ่งที่ผมต้องการเลยคือ ผมไม่ได้ต้องการให้ไม้มันไปโดนลูกนะ ผมต้องการให้สวิงไม้กอล์ฟเนี่ยครับผ่านลูกขวาและลูกซ้ายเอาอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากเลย โอเคพร้อมนะ จับยืน set up ให้ดีๆผ่านลูกขวาและลูกซ้าย พร้อมแล้วขึ้นฟึบ ลองดูอีกที ซ้อมก่อน ขึ้น ลง โอเค พอได้ความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว ยืนไว้ โอเค จับไปนะ แค่มีไอเดียว่าเอาใบเหล็กเนี่ยผ่านลูกกอล์ฟด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย แค่นี้พอเลยนะ จะ top จะเทิบอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ ค่อยๆหัดกึ๊บ ปึ้ง โอเคคราวนี้พอแนวมันเริ่มได้นะครับเราก็เริ่มมาโฟกัสเรื่องของการตีโดนพื้นละโอเคแนวได้ลง โอเคก็ต้องโดนพื้นให้มันเยอะขึ้นหน่อยที่สำคัญเลยก็คือใบเหล็กมือแล้วก็หน้าอกให้มันเป็นแนวเดียวกันด้วยนะครับ หลังจากนั้น ลุย ฮึบ ชู จริงๆแล้ววิธีการนี้นะครับเราสามารถทำได้ตั้งแต่ประมาณสัก5หลาเป็นต้นไปจนถึงประมาณสัก50นะผมว่าน่าจะทำได้นะครับในแนวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนะครับหลายๆท่านเดี๋ยวน่าจะมีคอมเมนต์มาเพิ่มแล้วว่าน้ำหนักล่ะมันต้องยืนยังไงนะครับผมในการเล่นลูกสั้นนะครับไม่เกิน10หลาแล้วกันนะครับเราจะยืนพิงน้ำหนักไว้ที่ขาซ้ายประมาณสัก 60-40 นะครับหลังจากนั้นเราปักแกนไว้แล้วก็เคลื่อนช่วงบนก็คือแค่นี้แล้วหมุนเท้าตามโอเคเคลื่อนช่วงบนและหมุนเท้าตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเรื่องของการออกแรงสิ่งที่เราต้องการเลยก็คือมันจะต้องมีเรื่องของการถ่ายน้ำหนักซ้ายขวาเข้ามาด้วยเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากการยืนเท้ากว้างขึ้น แล้วก็ขึ้นมีการใช้สะโพก ขึ้นและลงหลายๆท่านนะครับอาจจะมีการเซตข้อมือเพิ่มเติมแต่ว่าเซตข้อมือเนี่ยครับก็คือการขึ้นมาแล้วหักข้อมือเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือสปินจะเยอะแล้วก็จะทำให้ลูกโด่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในบางตำแหน่งที่ลูกกอล์ฟมันอยู่ค่อนข้างจะอยู่บนปลายยอดหญ้านะครับมันอาจจะลอดลูกได้ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการดูเล็กน้อยแล้วนะครับผม ทริคดีๆเด็ดๆแบบนี้สามารถทำได้ทุกที่ที่เราไปซ้อมได้แน่นอนเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปก็มีแค่ลูกกอล์ฟ ที่เราต้องซื้ออยู่แล้วแล้วก็ไม้กอล์ฟที่เราต้องเอาไปอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการชิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่แม่นลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวไม้ผมเชื่อได้เลยว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยแก้ไขปัญหาของท่านนักกอล์ฟได้ดีทีเดียวเลยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Level Up Golf Center นะครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งและเข้าไปกดไลค์นะครับในเพจของ Level Up Golf Center นะครับและในครั้งหน้าเราจะมีคลิปอะไรดีๆมานำเสนอรอติดตามกันครับ